มองมุมไหนก็ดูดีทุกสัดส่วนด้วย CLM Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบ Herb Gel Nutrition ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีกลไกในการทำงาน ยับยั้ง ดัก เร่ง ยับยั้ง CLM Plus ทำงานด้วยกลไกยับยั้งคาร์โบไฮเดรตด้วยสารสกัดจากส้มแขกที่อุดมด้วยสารธรรมชาติ HCA ที่ทำงานโดยการยับยั้งไม่ให้แป้งและน้ำตาล เปลี่ยนเป็นไขมันไปสะสมในร่างกาย เปลี่ยนแป้งและน้ำตาลให้กลายเป็นพลังงานสำรอง ร่างกายจึงไม่อ่อนเพลีย ดัก CLM Plus มีกระบวนการทำงานที่ดักจับไขมันด้วย สารสกัดจากกระบองเพชรที่มีเส้นใยอาหาร คอยทำหน้าที่ดักจับไขมันในอาหารที่รับประทานเข้าไป และยังมีคุณสมบัติที่ช่วยให้อิ่มเร็วขึ้น เร่ง CLM Plus มีกลไกการเผาผลาญไขมันด้วย L-Carnitine ที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญในร่างกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กระชับ ร่างกายสดชื่น เพียงหนึ่งซองก่อนมื้ออาหาร 15-30 นาที บอกลาหุ่นย้วย ยิ้มรับหุ่นสวยด้วย CLM Plus รสกลมกล่อม Holy Herb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน